ผมชื่อสมพงษ์ครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นม .6 เทอม2ผมเชื่อว่าตอนเรียนทุกคนต้องเคยโดนตั้งคำถามว่าโตไปเป็นอะไรเพื่อนๆส่วนใหญ่ในห้องตอบว่าจะเป็นตำรวจทหารหมอพยาบาลแต่บางคนก็มีเป้าหมายที่แน่นอนเย่าอนกรกมลที่ชอบหลับในห้องอยากจะเป็นกราฟิกดีไซเนอร์และสุทธาอยากจะเป็นคาแรคเตอร์ดีไซน์ สองคนนี้ผมเห็นเขาว่ารูปในห้องเรียนตลอดแต่สำหรับผม,ผมคิดว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีผมลองนั่งคิดเล่นๆว่าถ้าผมโกงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผมรวยครอบครัวสบายมีความสุขแต่มีความสุขจริงๆนั่นเหรอแล้วผลที่ตามาล่ะแน่นอนถ้ามีการโกงก็ต้องมีคนที่เดือดร้อนแล้วใครล่ะที่เดือดร้อน ประชาชนประชาชนรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาอเดัดเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าคนที่ตกงานตั้งกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มประท้วงติดถนดนรถติดผู้คนที่ใช้เส้นทางเกิดความเดือดร้อนเกิดความไม่พอใจระหว่างผู้ประท้วงกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการประท้วงส่งตำรวจมาเจราจาการเจราจาไม่เป็นผลผู้ประท้วงไม่พอใจตำรวจ เกิดการประทะระหว่างตำรวจกับผู้ประท้วงเกิดความรุนแรงใช้กำลังทำร่างกายตำรวจบาดเจ็บเกิดการประทะกุบผู้ประท้วงบาดเจ็บเกิดความรุนแรงมากขึ้นฝ่ายตำรวจใช้แก๊สตาำุกผู้ประท้วงใช้อาวุธเกิดการรอบยิงของมือที่สามจะมีคูณความรุนแรง เกิดสองครามกลางเมืองปืนระเบิดเผายางเผารถเผาร้านค้าหรือแม้กระทั่งขโมยของในร้านประชาชนผู้บริสุทธิ์หวาดกลัวเด็กๆร้องไห้ผู้คนล้มตายสูญเสียทุกสิ่งอย่างเพราะการโกงถ้าแบบนี้คูณนังจะโกงอีกเหรอ ้ายถามผมผมจะตอบแบบมั่นใจว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีกองครับ